กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปสรุ่นที่สิบสามที่ได้มีโอกาสรับฟังการบรรยายในหัวข้อหลักธรรมาภิบาลบรรษัทภิบาลในการบริหารจัดการองค์กรเพื่อให้เกิดความโปร่งใสจากดร.สุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ ดร.สุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาบรรยายในหัวข้อหลักธรรมาภิบาลบรรษัทภิบาลในการบริหารองค์กรโปร่งใสให้กับผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปสรุ่นที่สิบสามรับฟังโดยกล่าวว่าหลักธรรมาภิบาลหรือ Good Governance เป็นหลักที่ใช้กันทั่วไปในหลายประเทศแต่ในมิติของประเทศไทยในทางธรรมะมีสองคำนั่นคือธรรมดากับธรรมชาติในหลักการแรกคือต้องรู้จักองค์กรของตัวเองก่อนเห็นการเข้าใจเข้าถึงจึงจะพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนและพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรสู่ความเป็นเลิศได้ดังนั้นทุกองค์กรจึงต้องกำหนดคุณธรรมและให้พนักงานทุกคนซักซ้อมทำความเข้าใจจริยธรรมซ้ำๆอย่างต่อเนื่องหากเป็นผู้บริหารระดับสูงแล้วยิ่งต้องมองต่ำลงมาข้างล่างมีแผนและหลักเกณฑ์ในการทำงานมีการสื่อสารด้วยข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงไม่หวงความรู้แต่ก็ต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ใส่ใจและให้คุณค่ากับบุคลากรทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและเพิ่มเติมความเป็นเลิศในลักษณะของการคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวค่ะ นอกจากนี้ผู้บริหารก็ต้องมีจริยธรรมหรือ Code of Conduct โดยแต่ละหน่วยงานเป็นผู้กำหนดออกมาหลักธรรมาภิบาลที่ดีของผู้บริหารและผู้นำที่ดีนั่นคือต้องใช้หลักพรหมวิหารสี่สังคหวัตถุสี่และอิทธิบาทสี่โดยมีเกณฑ์มาตรฐานการประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมตามพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนั้นผู้บริหารจึงต้องเป็นคนเก่งคนดีและคนกล้า เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนายังได้กล่าวถึงคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงว่าไม่ใช่การบูชาความจนตามที่มีการตีความกันอย่างผิดๆแต่หมายถึงเป็นปรัชญาที่ชี้นำถึงแนวทางในการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับตั้งแต่ระดับครอบครัวระดับชุมชนไปจนถึงระดับรัฐทั้งในการพัฒนาและการบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลางโดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ความพอเพียงหมายถึงความพอประมาณความมีเหตุผลรวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควร ต่อการกระทบใดๆอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกทั้งนี้จะต้องอาศัยความรู้ความรอบคอบและความระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำวิชาการต่างๆมาใช้ในการวางแผนและการดำเนินการทุกขั้นตอนขณะเดียวกันก็ต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐนักทฤษฎีและนักธุรกิจในทุกระดับให้มีสำนึกในคุณธรรมและซื่อสัตย์สุจริตรวมถึงให้มีความรอบรู้ที่เหมาะสมดำเนินชีวิตด้วยความอดทนความเพียรมีสติปัญญาและความรอบคอบเพื่อให้สมดุลและพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวางทั้งทางด้านวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดี การพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต้องยึดทางสายกลางในการบริหารชีวิตบนความเข้าใจรู้ทันโลกและยึดหลักคุณธรรมคือไม่โกงซึ่งจะนำไปสู่ชีวิตเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมที่สมดุลมั่นคงและยั่งยืน คุณผู้ชมคะการอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปสรุ่นที่ สิบสาม นะคะยังคงมีการเน้นย้ำเรื่องของการเดินหน้าป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมโดยได้รับความร่วมมือกันจากทุกภาคส่วนแบบบูรณาการเพื่อที่จะขจัดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปจากสังคมไทยนั่นเองค่ะรายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ